สวัสดีครับ อาร์ flex_trainingstudio.com นะครับก็วันนี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินบ้าง แต่ว่าจะมาใน topic เกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มชูกำลัง หลายคนใช่ไหมก็จะแบบว่าเฮ้ยเราไม่มีแรงเราเพลียหรือว่าเราจะทำงาน ที่จะต้องอาศัยการตื่นตัวอะไรเงี้ยก็จะแบบว่า ก็เครื่องดื่มชูกำลัง ทีนี้เรามาทำความเข้าใจกันดีกว่าว่าเฮ้ยเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง แล้วก็ทำไม ในกลุ่มคนบางกลุ่มเนี่ยถึงมีการติดเครื่องดื่มชูกำลังกันค่อนข้างเยอะ เราไปทำความเข้าใจกันครับ ไป โอเคครับ ในส่วนของส่วนประกอบเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างหลักๆแล้วก็จะมีอยู่3อย่างนะครับหนึ่งก็คือกลูโคสหรือน้ำตาลกลูโคสนะครับ2เนี่ยคือคาเฟอีน ก็คือกาแฟนี่แหละ3เนี่ยก็จะเป็นทอรีนนะครับทอรีนเนี่ยมันเป็นสารประกอบหนึ่ง ที่ร่างกายเรารับไปแล้วครับมันก็จะรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าสดชื่น active มากขึ้น หลักๆก็จะมี3ตัวนี้แต่ก่อนที่ เราจะพูดในเรื่องถัดไปเนี่ยผมขอคั่นด้วยการใช้พลังงานในร่างกายกันก่อน การใช้พลังงานในร่างกายเนี่ยหลักๆนะฮะมันก็จะเป็นพลังงานจากน้ำตาลในเลือด ของเราเป็นหลัก ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ ระดับของน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันก็จะลดลงตามความเข้มข้นแล้วก็ตามระยะเวลาที่เราไม่ได้รับอาหารนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดของเราลดลงลดลงลดลง มันไม่ได้แปลว่าร่างกายอยู่ก็จะเอาพลังงานจากแหล่งอื่นในร่างกายของเราสมมติไขมันเนี่ยมาใช้ได้เลยยังไม่สามารถได้ เมื่อร่างกายรับรู้แล้วว่าเอ้ยระดับน้ำตาลในเลือดลด มันก็จะส่งสัญญาณแล้วปุ๊บร่างกายรับรู้ปุ๊บก็จะไป ขออนุญาตตับไว้ตับขอว่าพลังงานหน่อย ตับก็จะเอาพลังงานจากไขมันเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ไขมันก้อนใหญ่ๆแต่จะเป็นกลุ่มกรดไขมัน กลุ่มกรดไขมันนะ ก้อนเล็กๆเนี่ย ดึงออกมา จากนั้นเนี่ยก็ยังใช้ไม่ได้ก็จะเอามา แตกตัวเป็นคาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตที่ได้รับมาก็ยังใช้ไม่ได้นะ มันก็จะแตกตัวออกมาเนี่ยแปลงค่ามาเป็นน้ำตาลกลูโคสจากนั้นตับก็จะส่งกลับเข้าสู่กระแสเลือด กระบวนการนี้มันดูช้าใช่ไหมวุ่นวายใช่ไหมใช่พอมันช้าและวุ่นวายในขณะที่ คนคนนั้นเนี่ยเขาต้องการพลังงานในการใช้งาน ทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะแบบบางทีเราก็จะง่วง เหงาหานอนคิดอ่านช้าลงอะไรพวกนี้ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เรารับในส่วนของพวก น้ำตาลนะครับมันก็จะทำให้ร่างกายเรารู้สึกมีแรง ส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนหนึ่งนะฮะทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวพันกับเรื่องของอินซูลินเช่นเดียวกัน เมื่อระดับน้ำตาลลดลงใช่ไหมแล้วมีการเติมกลับเข้ามาในกลุ่มของน้ำตาล คาเฟอีนทอรีนมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าดีดขึ้นสดชื่นขึ้นแล้วก็มีเรี่ยวมีแรงขึ้นกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น เพราะว่าเราได้รับพลังงานที่ร่างกายเอาไปใช้ได้ในทันทีซึ่งน้ำตาลกลูโคสเนี่ยมันสามารถดูดซึมผ่าน เยื่อบุ ลำไส้ง่ายมาก ง่ายมากมันแค่เอาไปใช้ได้ แบบทันท่วงทีเลยมันก็เลยทำให้ product ในกลุ่มเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยเป็นที่นิยมของคนที่ต้องการที่จะทำอะไร active อ่ะก็จะย้อนกลับมาเป็นคำถามที่ว่าเฮ้ยแล้วทำไมหลายคนอ่ะถึงติดใช่ไหมถึงติดเครื่องดื่มชูกำลังนี่แหละคือคำตอบแต่ถ้าจะให้บอกลึกไปมากกว่านี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ย อาจจะด้วยลักษณะงานของเขาที่ต้องการความตื่นตัวหรือว่าอาจจะเป็นการเสพติดของฮอร์โมน แห่งความสุขด้วยและส่วนหนึ่งก็คือมาจากอินซูลินด้วยนะเอาเรื่องของอินซูลินก่อนนะครับ โอเคเมื่อระดับของน้ำตาลในเลือดลดลงเนี่ยค่าอินซูลินมันจะไม่ได้ทำงานถูกไหมแต่เมื่อใดก็ตามที่มีระดับน้ำตาลเลือด สูงขึ้นนะครับอินซูลินจะเข้ามาจัดการกับระดับของน้ำตาลในเลือด ตัวฮอร์โมนอินซูลินเนี่ยจะเข้ามาจัดการกับระดับของน้ำตาลในเลือดทำให้มันคงที่ทีนี้เนี่ยเมื่อกลูโคสมันเข้ามาตู้ม อย่างรวดเร็วฉะนั้นเนี่ย มันก็จะลดลงอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันเป็นเหวเลย คล้ายๆกราฟหุ้นอะง่ายๆเลย ฉะนั้นเมื่อระดับน้ำตาลลดลงอย่างรวดเร็วอะเกิดอะไรขึ้น มันทำให้คนที่ บริโภคมันรู้สึกว่าขาดพลังงานทั้งๆที่เราก็เพิ่งกินมันไป นึกออกไหม มันเลยทำให้เฮ้ยแป๊บๆเราขาดพลังงานอีกแล้ว เราก็ต้องเติมอีก ฉะนั้นเนี่ยมันทำให้คนที่กินพวกเครื่องดื่มชูกำลังบ่อยๆจะรู้สึกว่าเขาต้องพึ่งพา product พวกนี้เรื่อยๆและอีกหนึ่งอย่าง เมื่อเราเนี่ยมีการเติมอะไรบ่อยๆนะครับแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังก็จะอุดมไปด้วยน้ำตาลถูกไหมมันก็จะทำให้มันหวานมันก็อร่อยนะบางทีผมกินผมก็ยังรู้สึกว่ามันอร่อยเหมือนกันพวก Red Bull อะไรพวกนี้นะ ทีนี้ เมื่อเราเติมอะไรพวกนี้เนี่ยมันทำให้ความรู้สึกทางจิตของเราดีขึ้นเรากินอะไรหวานๆแล้วก็รู้สึกสดชื่นถูกไหมทีนี้ ที่ผมบอกว่ามันจะส่งผลกระทบต่อ การเสพติดของสารเคมีในสมอง หรือฮอร์โมนแห่งความสุขเนี่ย มันคือสิ่งนี้แหละ ฮอร์โมนแห่งความสุขตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโดปามีนฮอร์โมนโดปามีน เมื่อเราเนี่ยได้รับมันบ่อยๆถี่ๆมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เมื่อเรามีความเครียดเกิดขึ้นหรือเมื่อเราเนี่ยรู้สึกว่าเราขาดพลังงานร่างกายจะเริ่ม response ละว่าเฮ้ยมึงต้องหาอะไรมาเติมกูนะต้องหาอะไรมาเติมกูนะ ไม่งั้นกูจะอาการหนักขึ้นนะจะเป็นหนักขึ้นนะ มันกลายเป็นภาวะโดปามีน tolerance หรือว่าภาวะดื้อโดปามีน มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกกูต้องเติมเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกกูต้องเติมไปกระตุ้นมันเหมือนเอาง่ายๆเลยเนี่ยผมติดกาแฟผมกินอย่างเงี้ยวันหนึ่ง 2-3 แก้ว แล้วเป็นกาแฟดำซึ่งผมไม่ได้ติดที่รสชาติแต่ผมติดที่ รู้สึกว่าเราจะต้องกิน เนี่ยอันนี้คือการเสพติดโดปามีนฉะนั้นเนี่ย สาเหตุที่ทำให้คนติดกลุ่มเครื่องดื่มชูกำลัง ก็คือหนึ่งเรื่องของ การเหวี่ยงของค่าอินซูลินทำให้เรารู้สึกว่าเราขาดพลังงานบ่อยขึ้นทำให้เราต้องเติม และ2ก็คือเรื่องของการกระทบกับฮอร์โมนแห่งความสุขที่ชื่อว่าโดปามีน ฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันแย่นะแต่ผมจะบอกว่าถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเติมมากเกินไป เรารู้สึกว่าเราเสียเงินให้กับเครื่องดื่มชูกำลังหรือกาแฟหรืออะไรพวกนี้มากเกินไป รู้สึกว่ามันไม่โอเค การที่เราอยู่ๆอ่ะหักดิบเลยอ่ะยาก ถูกปะมันเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราทำไม่ค่อยได้หรอกฉะนั้นเนี่ยข้อแนะนำของผมนะก็คือเราอาจจะลดเลเวลในการบริโภคลง สมมุติจาก3ผมรับวันหนึ่งอ่ะ3 ถึง 4 แก้วผมลดมาโดสหนึ่งก็อาจจะสมมุติ4เหลือ3สมมุติ3เหลือ2 2เหลือ1แล้วค่อยๆทิ้งช่วงในการดื่มทิ้งช่วงในการบริโภค เราก็จะดีขึ้น ก็ หวังว่านะครับ คลิปนี้ก็น่าจะช่วยอะไรเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่เฮ้ยรู้สึกชอบ ก็จะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราก็ได้นะฮะแล้วก็สำหรับคนที่แบบเฮ้ยเราเนี่ยอยากได้ ความรู้เทคนิคในการไดเอทต่างๆผมก็มี ebook คัมภีร์ลดหุ่นฉบับมือใหม่จัดจำหน่ายภายในลิงก์โปรไฟล์ตรงนี้นะฮะหรือว่าถ้าใครอยากได้ผลลัพธ์ในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างแบบจริงจังมากขึ้นซีเรียสมากขึ้นเห็นผลมากขึ้นไม่เครียดก็สามารถเทรนออนไลน์กับทางเราได้เช่นเดียวกันด้านล่างคลิกด้านล่างนะครับยินดีช่วยเหลือเสมอครับขอให้ทุกคนมีความสุขบ๊ายบายครับ